รอปัญหาก็ไม่ยังนะมาเคยคือเตือนกันและจ้ะกูกี่หาโอ้ยติดตามกันและมาเกียกันดึกกุญแจรัวเสียวัยรุ่นสองสายแดนเซอร์จ๋าส่งเสียงดังๆหน่อยแล้ว ฝากให้สนับสนุนงานกันละกันนะคะสำหรับทีมงานแม่สง่าโต๊ะจีนร่วมด้วยแม่สง่ามิวสิกกันละกันค่ะ กับโปรโมชั่นสุดพิเศษนะเริ่มต้นเพียงโต๊ะละ 1,600 บาทสำหรับ30 โต๊ะขึ้นไปเรามีทางด้านของวงดนตรีแถมให้เลยและสิ่งท่านเห็นในค่ำคืนนี้ไม่ว่าจะเป็นเวทีเครื่องเสียงนักร้องแดนเซอร์เราไปถึงเครื่องปั่นไฟด้านหลังเวทีล้วนแล้วแต่เป็นของแถมจากพวกเราทีมงานแม่สง่าโต๊ะจีน แม่สง่าแสดงแล้วจ้า การเสิร์ฟอาหารได้ทุกเมื่อเลยหรือจะติดต่อมาที่หมายเลขโทรศัพท์ 089-702-5003 แดนเซอร์แม่สง่าจ๋าขอเสียงอีกทีแล้ว
เมื่อยแล้ว เมื่อยไม่ไหวแล้ว พูดแบบภาษาอังกฤษเมื่อยไม่ไหวแล้ว
ตลอดกาลแม้เธอไม่ต้องการฉันเลยสักนิดเดียวละไว้ในทางที่เข้าใจ ว่าฉันต้องอยู่คนเดียว กับการที่ไม่มีเธอแล้ว ฉันเข้าใจ ว่า รักซ้อน
ต่อไป
ยอดใจ อย่าเพิ่งมองนักร้องเด้อเพิ่งต้น หัวค่ำอยู่เลยหัวค่ำอยู่เลย ค่อยๆกินเด้อ
คนเคารพนับถือสิ่งที่ นาโก้ครอบครัวบุญเกิด และก็ครอบครัวจันทาเคารพนับถือจงดลบันดาลประทานพรและตลอดจนพิธีกรด้วยนะครับ เพราะว่ามันเล็กๆน้อยๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขขอบพระคุณครับ
สาธุดังๆพร้อมกันหน่อยครับ สาธุขอที่สงผลบุญนั้นที่ท่านประธานได้ อวยพรก็จงประสบทุกท่าน ขอให้ยืนถ่ายภาพร่วมหน่อยครับช่างภาพจับภาพหน่อยฮะ จับภาพช่างภาพไปไหนดูทางมุมนู้นได้นะฮะดูดีนะดีๆนะ โอ้ระยะไกลเขาจับภาพไปหมดครับ รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับ ทางด้านโน้นครับมองกล้องหน่อยครับ ครับกราบขอบพระคุณ ท่านผู้มีเกียรติแขกที่ให้เกียรติกับผู้ใหญ่แสงทองให้ ผู้ใหญ่รุ่งอรุณบุญเกิด ขอบคุณผู้ใหญ่แสงทองกองคุณขอบคุณพี่ประกรณ์กิจกองคุณครับขอบคุณ เกวรินทร์สุขเกษม
ใส่ไม่เป็นเอาไปใส่เอง
ค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องเรียนท่านประธานในพิธีในวันนี้นะคะ ท่านอัยการสมศักดิ์นะคะสิรินะคะดิฉันนางรุ่งอรุณบุญเกิดนะคะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่4นะคะ ในนามของเจ้าภาพ ก็ต้องขอกราบขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ ทั้งในภาคเย็นก็คือการโกนหัวนาคนะคะ แล้วก็งานเลี้ยงในค่ำคืนนี้ ก็สร้างความปลาบปลื้มยินดีเป็นอย่างมากนะคะ ก็ขอไม่มีความอื่นใดที่จะขอบคุณและก็ขอบคุณค่ะ แล้วก็หากมีสิ่งอื่นสิ่งใดนะคะ ขาดตกบกพร่องไป ทางเจ้าภาพก็ต้องขออภัยมาณที่นี้นะคะ
เอามาแล้วเหรอลูก มันกินแล้วมันจะเงียบไหมพี่ หัวที่มันเนื้อยังรอปัญหาบ่ไม่ยังนามาเคยคือตรวจขึ้นและจะกูกี่หาโอ้ยจะตามขึ้นละมาเมียกันดึกขึ้นแจ๊รัวเสียวัยรุ่นสองสมัยสมัยสองไม่เป็นหมอนักนมให้ตัวแทนเรียนั่งก่อนเป็นเมียต้องชัวเป็นเมียต้องเทียแต่นอนเรียนอนเรียนอนหาสักโยพโยนันโมติหาสักเพียงนาตามสระข่าวเขาจากกูกี่หาแล้วกูแต่เขา ก็บอกเขาโอ้เขาเดียวโอ้ยเขาเดียว บอกแล้วอย่ากินนะเหล้านะ ไม่สะดุดขาสะดุดขา เมาแล้วใช่ไหมล่ะ เกิดบัวเจียมดึงอย่ารอมันหา มาอย่างนามันเกิดกันเรือนเมื่อนาจะตรงที่เท้าโอ้ยช่วยตาคือ เอาเสียน้องนึก หนูมันไม่มีนม ว่ารุ่นน้องเรียสมัยลูกไม่ลอง มอเตอร์ไซค์จีรัวไม่เอาเรียเมียต้องเอาลูกแม่จะขาดแล้ว เรียเรียน้องเรียน้อง สาลายก็พันทุกอันมาเจอที่หา เพอสาตามสนาเขาอายุมันนาแสดงคู่แสดง เธอก็บอกดาวโหมาเนี่ยโหมาเนี่ยขอบคุณค่ะ หมดยังคะ ขอเสียงแม่เสือโคร่งหน่อยได้ไหมคะมีไหมแม่เสือโคร่งเสือดาวพอจะได้ไหมคะ ได้ เออ หวานรอให้ลง เชื่อหวานรัก ให้ลงไหล เธอร่องลอยเหมือนดังไฟ ฉันรังใคร
ปิดไฟปิดไฟ
แม่เสือสาวในตาสวยอ่อนระทวยยอดจิม เสน่ห์แรงน่าหลงลืมชิมได้ไหม ขอเพียงสักนิดจะได้ไหมอารมณ์มองเป็นคู่ใจ ตกตะลึงสุดสงของเอวแม่เอ๋ยเย้ายวนชวนให้พื้นน้ำพึ่งน้ำพันแม่เอ๋ยอยากพูดที่เนื้อแต่เมื่อเป็นชิ้นของเธอ นะเธอได้โปรดขยี้ก็พอจะดีไหมนะ แม่เนื้อกอด แม่เสือสาว วันนี้ยังเป็นเสืออยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้รู้เลยทำไม อาจจะเป็นอย่างอื่น ว่ายังไงเจ้าพี่สาวจ๋า สงสัยอะไรคะ อ๋อสงสัยว่าใหญ่จริงไหมอ๋อ หมายถึงหัวนมนะคะ ขอบคุณนะคะ ตกตะลึงสดสดแล้วแม่เอ๋ยเอาอยู่ชวนให้ฟันละพึงลำพันแม่เอ๋ย อย่าพูดที่เนื้อพี่ชิ้นในมือของเธอ ถ้าเธอได้โปรดขยี้มันคงจะดีไม่น้อยแม่เนื้อกอด แม่เสือสาว ตกตะลึงสดสดของแล้วแม่เอ๋ยเอาอยู่ชวนให้พึงระพึงระพันแม่เอ๋ยอยากพูดชิ้นเนื้อได้วินเป็นชิ้นของเธอ ถ้าเธอได้โปรดขยี้ก็พอจะดีไหมน้อยแม่เนื้อกรอย แม่เสือสาว ใครกันนอได้พบเห็น แม่เนื้อเย็นเป็นต้องพ่ายแพ้ถูกหลอกให้หลงแล้วปล่อยลอยแพ ฝากรอยแผล ใจเจ็บนี้มันไม่จำใจดวงนี้มันไม่จำเจ็บซ้ำๆก็ไม่กลัว เดี๋ยวช่วงนี้เรียนเชิญนักร้องรับเชิญกันแล้วกันนะคะจะมาร่วมสนุกกับเราทีมงาน พี่รู้ไหมเนี่ยพี่ขึ้นมาพี่ต้องเสียอะไร เท่าไหร่แล้วแต่พี่จะให้นะคะ เดี๋ยวหนูลง standby ตรงนี้นะคะเพราะว่าหนูเป็นห่วงพี่เขามาก
แบตมันเหลือเยอะไหม
ขออภัยหากร้องไม่ตรงคีย์สักหน่อยนะคะเป็นคนกรุงเทพจำนวนมากเนาะหนูให้อภัยพี่เสมอ